สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้องบอกว่ากลับมารายการนี้นะคะ Infinity Books อีกครั้งนะคะวันนี้จะมารีวิวหนังสือแล้วต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะไม่อ้อมค้อมเลยละกันเพราะทุกท่านน่าจะเห็นปกอยู่แล้วเนาะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ส่วนตัวชอบนักเขียนมากนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนรายการ Infinity Podcast หรือทุกอย่างที่ผู้จัดนะตอนนี้ทุกท่านอยู่กับน้องหมีนะถ้าเกิดทุกท่านเป็นแฟนรายการที่เราจัดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเอ่ยชื่อถึง Malcolm Gladwell บ่อยมากคำถามคือ Malcolm Gladwell นี่เป็นใครจริงๆเขาก็เป็นนักเขียนเนี่ยแหละค่ะเอ่อไม่ได้ทำหน้าที่อื่นใดนะคะหมายความว่าไม่ได้เป็นนักวิจัยไม่ได้เป็นนักวิชาการศาสตราจารย์ใดแต่ว่าความสามารถเขาเนี่ยน่าจะเก่งกว่า เก่งกว่าเขาเรียกว่าต้องบอกอย่างนี้หนึ่งนะคะอาจารย์หลายท่านศาสตราจารย์หลายท่านเนี่ยถูกบังคับนะพูดอย่างนี้เลยละกันในนามที่ว่าเราเองก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนาะถูกบังคับด้วยกระบวนการบางอย่างเวลาเขียนงานออกมาเนี่ยมันจะอ่านดูยากเพราะว่าทุกสิ่งที่เราเขียนนะคะอันนี้เพื่อป้องกันการ plagiarism หรือว่าการเหมือนกับเราไปแบบลอกเอาไอเดียคนอื่นมานะโดยที่ไม่ได้ใส่ว่าเอามาจากไหนดังนั้นแค่ตัวตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเขียนอะไรปุ๊บต้องรีบกัน plagiarism ก่อนมันก็จะน่าเบื่อนะคะเพราะว่าอ่านอ่านไปเอาสะดุดอีกแล้วว่าอันนี้เอามาจากงานคนนี้แล้วต้องเขียนอะไรที่แบบไม่เข้าใจก็ต้องมีการเขียนเพิ่มเติมเขียนลึกลงไปทำให้งานวิชาการส่วนใหญ่อันนี้พูดตามตรง ส่วนใหญ่เลยนะอ่านแล้วน่าเบื่อนะคะยิ่งเป็นประทานโทษอีกทีนะคะต้องขอกล่าวพาดพิงสายวิทยาศาสตร์เวลามันมีศัพท์เทคนิคทั้งหลายเนี่ยนะคะบางทีเราอ่านแล้วรู้สึก มันไม่ถูกจริตแต่ว่า Malcolm Gladwell เป็นคนอันนี้พูดจริงๆอีกจับแพะชนแกะ <laughs> นะคะไม่ได้ไม่ได้มั่วนะคือจับไปจับมาแล้วก็มารวมประมวลนะบทความทางวิชาการทั้งหลายหรือสิ่งที่เขาสนใจนั่นแหละ รวมประมวลแล้วก็จับทำนะคะสิ่งที่เขาคิดออกเป็นไอเดียเป็นรูปเล่มจริงๆในหนังสือหนึ่งเล่มของเขาแต่ละเล่มเนี่ยมันก็จะเป็นไอเดียหลักๆเนี่ยประมาณหนึ่งไอเดียแล้วก็จะแตกย่อยอธิบายรายละเอียดนั้นโดยการเชื่อมกับสถานการณ์จริงนะคะ เล่มล่าสุดนะคะแปลโดยอมรินทร์ How to นะคะแล้วก็คุณนุชนาถเนตรประเสริฐศรีเป็นผู้แปลนะคะดังนั้นก็ถ้าอยากจะไปซื้อนะไปได้เลยที่อมรินทร์ How to นะคะเนาะก็อยู่ตามศูนย์หนังสือทั่วไปเนาะหนังสือเล่มนี้มีชื่อนะคะเป็นภาษาอังกฤษว่า Talking to Strangers นะคะแปลเป็นภาษาไทยศิลปะแห่งการอ่านคนส่วนตัวนี้มีความสงสัยมากนี่ต้องเมาก่อนที่จะไปถึงหนังสือว่า เวลาเขาแปลหนังสือเนี่ย Talking to Strangers ถ้าเป็นเราเราก็จะแบบแปลตรงๆนะคุยกับคนแปลกหน้าแต่เอาจริงถ้าแปลแบบนี้แล้วมาทำเป็นหน้าปกหนังสือคงคนหลายคนคงไม่เข้าใจว่าเราพยายามจะสื่อถึงอะไรเนาะดังนั้นก็บอกว่าเอ้ยจริงๆภาษาในการแปลเนี่ยมันสำคัญแล้วทำยังไงให้ภาษาเนี่ยมันอาจจะนี่คือ twist ไปเลยนะคะ Talking to Strangers กลายเป็นศิลปะแห่งการอ่านคนแต่ว่าเมื่อคุณเข้าไปในหนังสือในเล่มนั้นคุณจะเข้าใจว่าอ๋อ ทำไมถึงใช้คำว่าศิลปะแห่งการอ่านคนเพราะหนังสือเล่มนี้กำลังพูดถึงประเด็นนี้ค่ะ เอาล่ะโค้ดหน้าปกเขียนว่าดูคนให้ออกมองคนให้เป็นทำความรู้จักคนที่คุณไม่รู้จักอย่างถูกวิธีแล้วชีวิตจะง่ายขึ้นนะคะก็แน่นอนว่าอะไรก็ตามที่มาลคอม Malcolm Gladwell เนี่ย ผลิตออกมา ขายดีตลอดนะคะก็เรียกได้ว่าเขามีแฟนคลับแหละนะดังนั้นไม่ว่านี้พูดกลางนะจะเขียนแล้วฝีมือตกหรือฝีมือขึ้นนะคะยังไงยังไงก็จะมีคนรอซื้อนะแล้วส่วนตัวก็เป็นหนึ่งในคนนั้นแต่ว่าเราอ่านฟรีนะคะเนื่องจากว่าเป็น minimalist นี่ฝากรายการเราก็เลยไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดนะคะรอนานหน่อยจริงๆหนังสือเล่มนี้ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษจริงๆออกมาสักพักแล้วนะคะแต่ว่าทาง Amarin How to เนี่ยเพิ่งมาแปลนะคะที่ต้องบอกว่าหนังสือเนี่ยเขาก็ intro มาถึงเรื่องราวที่น่าสนใจอันหนึ่งนะเขาพูดถึง ชาวนะคะแอฟริกันอเมริกัน คนหนึ่งนะคะซึ่งเธอเองเนี่ยเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับคนที่ชอบแสดงออกเหมือนคนอเมริกันทั่วไปชอบแสดงออกเวลาคิดอะไรก็โพสต์นะคะนี่ก็โพสต์ตาม Instagram โพสต์ตามอะไรเงี้ยในมุมที่เขาบอกเธอก็เป็นสาวที่มีอะไรเธอก็จะโพสต์นะแล้วก็อธิบายความคิดของเธอนะคะวันหนึ่งปรากฏว่าเธอก็ได้งานนะคะก็กำลังที่จะไปที่มหาวิทยาลัยนะคะที่ที่เธอจบมานั่นแหละนะคะเธอก็ขับรถออกจากบ้านไปนะบ้านเธอเนี่ยอยู่อีกพื้นที่หนึ่งนะก็เลี้ยวไปยังพื้นที่เนี่ยปรากฏว่าในขณะที่ขับไปเนี่ยเหมือนกับเธอเปลี่ยนเลนนะคะแล้วไม่ติ๊กขวานะตึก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 เนี่ยตำรวจก็เลยหยุดเรียกเธอนะนี่คือการเริ่มต้นเรื่องเขาเลยแล้วคุยไปคุยมาเกิดความไม่เข้าใจกันจากเดิมที่แค่แบบว่าเธอลืมเปิดไฟเลี้ยวนะคะแล้วเธอก็บ่นกับตำรวจว่าอ้าวก็ตำรวจจี้รถเนี่ยเธอก็เลยต้องมาเบี่ยงแล้วคนเราพอมันเป็นกระทันหันแบบนี้เธอก็คงไม่ทันคิดว่าจะต้องเปิดไฟเลี้ยวเพราะว่ามันไม่มีอะไรถนนมันไม่ใช่ถนนที่แบบโอ้โหรถติดอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนกับออกแนวเป็นชนบทด้วยซ้ำนะคะคุยไปคุยมาต้องบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นใหญ่โตขึ้นไปนะสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจก็จับกุมเธอและความน่าเศร้าเพราะว่าในจริงๆแล้วใน storyline ของเธอเนี่ย ในชีวิตเธอนะเธอก็พูดถึงเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะคะความไม่เท่าเทียมกันการถูกปฏิบัติยังไม่เท่าเทียมกันของคนผิวสีนะคะที่สุดแล้วเธอถูกจับนะขังคุกและหลังจากนั้นสามวันเท่านั้นค่ะเธอก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ทิ้งคนที่รักเธอไว้ มากมายนะคะทีนี้หนังสือเริ่มมาอย่างนี้เราก็งงเอ๊ะมัลคอมนะแหมเจ้าคนผมหยิกนะ <laughs> ต้องเรียกอย่างนี้เพราะตัวเขาผมเป็นคนผมหยิกนะน่ารักต้องการที่จะสื่ออะไรกับเรานะคะไปมาเราก็ชอบบทนี้มากนะต้องบอกว่าไม่เอามาทุกบทนะกันความสปอยสุดฤทธิ์นะคะ ภาคแรกเขาพูดถึงเรื่องของ สายลับและนักการทูตนะคะก็มีปริศนา เขาบอกว่าจริงๆเอ้ยอันเนี้ยช่วงที่คิวบากับอเมริกาเนี่ยมีความตึงเครียดกันมากๆนะโดยเฉพาะในยุคของจอห์นเอฟเคนเนดีนะคะก็มีความตึงเครียดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ missile มันจะพุ่งไหมจะเกิดสงครามโลกอีกครั้งไหมนะคะก็เป็นข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เพิ่งรู้เนี่ยคืออ่านเราก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อ ซี ไอ เอ เองเนี่ยนะคะก็มีสายลับที่มาแฝงตัวอยู่ ใน ซี ไอ เอ ในอเมริกานะคะคือหมายความว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนอเมริกันแต่กำเนิดเลยก็ได้นะแต่ว่าเลือกนะคะต้องบอกว่าเรียก นี่เป็นพวกนี้เลยนะ แบบพวกทรยศนะ <laughs> ต้องใช้คำนี้มันมันมีกฎหมายหนึ่งในอเมริกานะซึ่งสามารถเอาผิดได้นะคะกฎหมายตัวนี้บอกว่าเอ่อจริงๆประธานาธิบดีเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโดนัลด์ทรัมป์และอื่นๆมีสิทธิ์จะถูกกล่าวหาและเอาผิดด้วยข้อหากบฏได้นะคะ ซึ่งจริงกรณีนี้สามารถเอาผิดได้ในเคสนี้เช่นกันปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเรื่องราวนะคะเธอเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสายลับให้กับคิวบา มีการศึกษาจบการศึกษาดีมากนะจบมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะซึ่งจริงๆมหาวิทยาลัยนี้เก่งด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ก็คือเธอมีการศึกษาที่ดีและวงเล็บเราก็งงเหมือนกันเธอทำไปทำไมเพราะว่าเธอไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องไปเป็นสายลับแต่เธออาจจะอินอะไรบางอย่างนะพวก Latin American Studies อะไรแบบเนี้ยเธอก็เลือกที่จะเป็นสายลับปรากฏว่ากว่าที่เธอจะโดนจับอะทุกท่าน กว่าที่จะโดนจับแล้วเปิดโปงว่าโอ้เยนนี่เป็นสายลับเพราะหลายครั้งเขาก็งงกันว่าเอ๊ะทำไมข้อมูลลับขั้นสุดยอดเนี่ยมันถึงแบบเหมือนอารมณ์วิกิลีกส์นะ leak ออกไป leak ออกไปแล้วทำไมทางคิวบารู้ สุดท้ายก็โดนจับได้แต่ว่าเขาก็เล่าถึงกันว่าคนเราเนี่ยเวลามองมันมองจากคนละมุมนะประการถัดไปคือ กว่าที่เราจะรู้แล้วไปโปะเนี่ยมันได้ทำความประทานโทษนะเสียหายไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ให้กับบ้านเมืองตัวเอง ปรากฏว่าเขาบอกอันนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าพูดถึงทฤษฎีนี้มันจะตรงข้ามกับทฤษฎีความคิดของสมองจริงๆคือเราจะเห็นเหมือน red flag ละสมมุติคุณเห็นบอกว่าเอ๊ะลูกจ้างคนนี้มัน red flag ว่ามันโกงบริษัทหรือเปล่านะหรือว่าคนนี้ red flag ว่าเอ๊ะจะเอาความลับไปบอกกับบริษัทตรงข้ามหรือเปล่า แต่เรามักจะมีเออแต่ก็คงไม่หรอกมั้งอ่าแล้วทีนี้คือสงสัย แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออเพราะเขาบอกเนี่ยตรงนี้เป็นสมองของเราคิดว่าเออคงไม่เป็นไรหรอกก็ผ่านไปจนกระทั่งมันถึงจุดพีคอะค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกันหมดเลยว่าโอ๊ยสุดท้ายลูกจ้างคนนี้โกงเรามาตลอดนี่หว่าหรือว่าสุดท้ายไอ้ red flag ที่เราคิดน่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะคือสุดท้ายเธอก็แบบ เหมือนเขาก็เล่าเลยนะว่ามันก็มี procedure ปกตินะที่จะต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ด้วยกันว่าแบบเออถามคำถามเพื่อให้พิสูจน์ทราบว่าจริงๆแล้วเธอทรยศหรือเอาข้อมูลอื่นไปมอบให้กับทางการอื่นหรือเปล่าเขาบอกจริงเขาก็รู้สึกแล้วว่ามันมันถูก flag มาเรื่อยๆเนาะ red flag มาเรื่อยแล้วบอกว่าวันนั้นที่ถามผู้หญิงคนนี้เออพอมาย้อนคิดไปอีกทีหลังจากถูกจับโป๊ะแตกเลยว่าเธอเป็นสายลับเนาะ เออก็จริงด้วยแฮะเวลาถามอะไรบางอย่างเธอเหมือนอึ้งไปเลยหรือว่าการตอบของเธอนี่มันผิดปกติแต่เราก็รู้สึกว่าเออก็เพราะเธอเป็นคนแบบนี้เป็นคนเวียดเป็นคนอยู่ตัวคนเดียวก็คงเป็นแบบนี้มั้งนะคะดังนั้นเขาบอกว่าอันนึงที่น่าสนใจมันก็มีอีกเคสที่เขาเล่าให้ฟังเหมือนกับว่าเราอะมักจะฟันธงว่าคนแบบเนี้ยคนที่เราเจอซึ่งเราไม่รู้จักเลยเนี่ยน่าจะเป็นคนลักษณะนี้นิสัยแบบนี้น่าจะมีการกระทำแบบนี้เขาก็ยกตัวอย่างนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะสมัยที่อยู่ในยุคเดียวกันกับฮิตเลอร์ ก็ไปพบฮิตเลอร์เลยนะคะแล้วก็ไปพูดคุยก็ยังยืนยันว่าโอ้ยฮิตเลอร์ไม่มีอะไรคือก็ท่าทางก็ดูประหลาดอย่างนั้นน่ะแต่ว่าไม่น่าจะทำสงคราม นะคะปลอดภัยโอ้โหไปทั้งเจอไปเยอรมันหลายรอบเลยนายกอังกฤษท่านนี้ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นนะคะว่าฮิตเลอร์ก็ไม่ได้น่าเชื่อถือเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยคนแบบนี้คนที่มันมัน action อย่างหนึ่งอะนะคะแต่ว่าความคิดมันเป็นอีกแบบหนึ่งมันมีอยู่จริง คือหนังสือหลายเล่มที่เราอ่านของ Malcolm Gladwell เราจะไม่ค่อยเห็นภาพคือหมายความว่าตัวละครที่เขายกขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องจริงเนี่ย เราไม่รู้นะคะไม่รู้จักเพราะว่าอาจจะแบบยุคนั้นยังเป็นเด็กหรือเป็นอะไรคือนึกไม่ออกแต่กรณีนี้เขาก็ยกแต่ละเคสมาเอ้ยหลายเคสเป็นเรื่องที่แบบเรารู้จักทั้งนั้นหรือเป็นเคสที่แบบมันเพิ่งเกิดไม่นานแล้วแบบดังมากๆยกตัวอย่างเช่นเคสของ Amanda Knox นะ Amanda Knox เนี่ยไปเหมือนกับเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะที่ เปรูเจียเปรูเจียนี่อยู่ที่อิตาลีนะคะแล้วก็เธอก็เป็นเหมือนกับ flatmate นะคือในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยอยู่กับเมอริดิธ คูเชอร์นะคะปรากฏว่าเมอริดิธวันหนึ่งถูกฆ่าตายแล้วอแมนดาน็อกซ์เนี่ยไม่ได้อยู่บ้านในขณะที่เธอถูกฆ่าตายเนาะ ถูกฆาตกรรมเธอไปกับแฟนมาเธอมีแฟนหนุ่มแม้เป็นคนอเมริกันมีแฟนหนุ่มเป็นคนอิตาเลียนนะผู้ชายชาวอิตาเลียนหล่อเลยแหละ แล้วก็เหมือนเธอก็เป็นคนที่อ่ะให้แฟนเธอเนี่ยโทรเรียกตำรวจนะแล้วทุกคนก็บอกว่า acting ของเธอเนี่ยมันประหลาดยกตัวอย่างเช่นอแมนดาน็อกเนี่ยแทนที่จะเครียดนะคะเธอกลับเหมือนว่าแทนที่จะแบบเศร้าร้องห่มร้องไห้เธอไม่เป็นอย่างนั้นเธอแสดงออกกลับมาว่าเธอเครียด อ่าเธอเครียดแล้วเธอก็โมโหนะคะหรือว่าตอนที่รอตำรวจเนี่ยเธอก็ยืดเส้นยืดสายด้วยกันเหมือนตีลังกานะคะในรูปแบบที่เธอทำคนก็บอกว่าลักษณะนี้มันประหลาดแล้วก็กลายเป็นว่าเอาเรื่องนี้ที่เธอ action แปลกๆเนี่ยไปบอกว่าเธอจริงๆเป็นฆาตกรนะคะแล้วก็ตั้งทฤษฎีอะไรมาเต็มไปหมดแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอแมนดาน็อกซ์เนี่ย มันก็คือเหมือนเราอ่ะอ่านเขาไม่ออกคือเขาไม่ได้เป็นฆาตกรในตอนจบก็คือสุดท้ายแล้วเคส dismiss นะแต่ว่าเธอแบบเธอติดคุกที่อิตาลีนานมากถ้าใครตามไปคือส่วนตัวเนี่ยตามเคสนี้มาอย่างยาวนานแล้วแบบสุดๆไปเลยคือตอนที่เหมือนกับศาลตัดสินน่ะคือศาลชั้นต้นตัดสินเธอว่าเธอมีความผิดเนาะแล้วก็ติดคุกไปยาวมากจนกระทั่งวันที่สามารถว่าความคือแบบในศาลอุทธรณ์ศาลอะไรแบบเนี้ยเธอแบบพูดอิตาเลียนปลอ <laughs> คือเป็นชีวิตที่แบบโอ้โหแล้วเราก็รู้สึกซวยจริงๆคนจะมาเป็น exchange student อะแล้ว flatmate เสียชีวิตอะแล้วสุดท้ายคือต้องติดคุกแล้วตอนนี้ Amanda Knox เองเนี่ยแบบได้เงินช่วยเหลือเยอะมากจากทั่วสารทิศในในอเมริกานะคะเพราะว่าเขาแบบอยากช่วยเธอเหมือนก็มันเป็นคดีความระหว่างประเทศแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เล่าว่าเงินที่ Knox ได้มาเนี่ยไม่ได้ทำให้เธอรวยขึ้นกลายว่าเอาเงินเนี่ยมาใช้หนี้ใช้สินในการจ้างทนายนะเพราะพ่อแม่เธอก็ต้องบินไปกับเปรูเจียอะไรแบบนี้คือเป็นอะไรที่แบบเศร้ามากแต่เขาบอกมาคอมไกลด์เบลก็ฟันธงว่าเอ้ยจริงๆอแมนดาน็อกซ์แค่เป็นคนที่แสดงออกแตกต่างจากชาวบ้านเพราะนั่นอย่าฟันธงว่าถ้าเขา action แบบนี้เหมือนฮิตเลอร์เหมือนกันเขา action แบบนี้ แล้วแบบเราคิดว่าเขาจะไม่ทำอย่างที่เรากังวลว่าเขาจะทำนะคะหรือไม่กังวลก็ตามคือคนเราอาจจะ action อย่างหนึ่งแต่กระทำอย่างหนึ่งเขาเลยบอกว่าเฮ้ย เราอย่าในจุดหนึ่งนะพร้อมที่จะเข้าใจว่าคนที่เราเพิ่งรู้จักเขาเป็นยังไงอย่าฟันธงนะคะเออเขาก็จะเล่าในเคสของ ซี ไอ เอ ที่เราได้กล่าวไว้ว่าแบบเฮ้ยคนเรามี tendency มีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อใจคนอื่น ดังนั้นนะคะก็พอเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บก็บอกว่าเฮ้ย อย่าเชื่อใจคนอื่นมองให้ลึกกว่านั้นหรือแม้กระทั่งเคสหนึ่งนะเป็นเคสหนึ่งก็คืออ๋อนี่เคสที่ดังมากก็เป็นแพทย์นะคะที่เขาดูแลเคสของนักกีฬายิมนาสติกนะหญิง กรณีนี้ก็ดังเหมือนกันนาซานะคะเป็นหมอแล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยอาชีพเนี้ยมันแน่นอนเรามักจะมีความรู้สึกว่าไว้ใจคนอื่นเป็นหมอไม่ทำอะไรหรอกปรากฏว่าเด็กนะคะเป็นสิบเป็นร้อยสุดท้ายร้องเรียนแล้ว ก็โป๊ะแตกว่าเขาอะทำอนาจารเด็กเหล่านี้โดยการประทานโทษนะใช้นิ้วมือเนี่ยเหมือนกับไปสัมผัสอวัยวะเพศเด็กโดยที่ไม่มีความจำเป็นคือดูแลนักกีฬายิมนาสติกก็เลยงงว่าทำไมต้องตรวจภายในนะปรากฏว่าหลายคนก็เหมือน in denial บอกว่าเฮ้ยเขาทำอย่างนี้ประจำนะพ่อแม่ก็บอกว่าก็ฉันอยู่ด้วยกับลูกคือเขาอะจะใช้มุมที่พ่อแม่อยู่ในบางทีอยู่ในห้องเดียวกันกับแพทย์เนี่ยแต่ว่าใช้มือใช้วิธีการคือซ่อนไม่ให้พ่อแม่เห็นแต่ทำต่อหน้าคือเขาก็อันนี้ลึกๆนะคะปกติว่าพวกโรคจิตพวกอะไรเนี่ยก็ทำแบบนี้เหมือนกันคือเหมือนพอไม่รู้จับไม่ได้ได้ใจเขาไปใหญ่เลยแบบเนี้ยนะคะคือสุดท้ายเขาก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยพอเนี่ยนี่คือผลในการเชื่อใจคนอื่นและแม้กระทั่งเหยื่อเองเนี่ยมันเลยไม่แปลกที่หลายครั้งเหยื่อไม่รู้ตัวว่าเป็นเหยื่อและพร้อมจะปกป้องคนที่เป็น predator เราอะคนที่เป็นแบบผู้ล่านะคะในลักษณะนี้คือทั้งหมดหนังสือเล่มนี้ถ้าถามว่าเราอ่านแล้วเราแบบโอ้โห คิดว่า บายไหมนะซื้อไหมกับสิ่งที่ Malcolm Gladwell เขียนเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เพียงแต่เอออ่านแล้วมันก็น่าสนใจแฮะมันก็เป็นเคสที่น่าศึกษาแฮะหรือมีแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้แล้วสุดท้ายสิ่งที่ pick up ได้นะคะจากหนังสือเล่มนี้พูดกลางๆเลยคือว่าเออเราอย่าไว้ใจใคร <laughs> ถัดไปก็คือเราคือมีอะไรฉุกคิดนะคะ gut feeling เราบอกเฮ้ยสัญชาตญาณบอกว่าอันนี้มันไม่โอเคเราคิดว่าควรจะลองเชื่อตามสัญชาตญาณสักครั้งไม่ต้องไปฟันธงว่าใครผิดนะสมมติแบบเอ้ยอ่าแต่ว่าป้องกันตัวเองไว้ก่อน มันมีหลายเคสเลยตัวเองที่แบบว่าเริ่มที่ตัวเองนะเออมันมีเคสหนึ่งที่แบบว่า เขามีคนฝากให้ถือกระเป๋าในสนามบินนะคือส่วนตัวเคยเออหลายครั้งมีครั้งหนึ่งแบบต่อคิวอยู่เนี่ยก็มีผู้หญิงว่าเอ้ยเขาไปซื้อบุหรี่มา ขอให้ช่วยกันถือบุหรี่คนละซองได้ไหมเพราะเขาซื้อแพ็กเกจเนี่ยแล้วเขาเขากลัวว่าบุหรี่ขนาดใหญ่เนี่ยมาลโบโรมันเป็นสิบสิบซองข้างในเนี่ยจะถูกตรวจภาษีตอนแรกรับมาเลย อะไรนั่นเป็นใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จักเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็คนก็ช่วยรับแล้วสักพักคนก็เริ่มปฏิเสธเราเองเออแล้วเราก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเราจะรับทำไมก็เลยบอกว่าขอโทษนะฉันขอคืนแล้วก็ยัดใส่มือเธอไปนะคะปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่ายังไงแหละมันก็อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะเรามีความเป็นไปได้ที่จะเชื่อใจคนอื่นแล้วก็มีอีกกรณีนึงเหมือนกัน เป็นการเหมือนกับจะช่วยกันบอกว่าเนี่ยไปทริปเดียวกันขอยืมกระเป๋าเราไปหน่อยไปวางว่าไปกับทริปเนี้ยเพื่อแชร์นะเหมือนกับหารว่าเอ้ยกระเป๋าเราเบามันจะได้ลดลงตอนแรกก็ให้ไปแล้วเหมือนกันเอ้ยส่วนใหญ่จะเป็นไงแล้วค่อยแบบได้สติแล้วก็แบบเออนึกไงไม่รู้นะส่วนตัวนี้คุณพ่อเป็นตำรวจก็โทรบอกมันยังไงไม่รู้พ่อบอกเอ้ยเอาออกมาเลยไม่ได้นะคะก็สุดท้ายก็นั่นไปแต่มันก็เห็นว่าเฮ้ยเราเนี่ยเออหลายรอบคือไม่ใช่โดนแบบครั้งแรกนะก็หลายครั้งนั้นในสนามบินเนี่ยใครให้ถืออะไรนะไม่ว่าจะลากกันแค่ไหนอย่าทำเพราะมันก็มีเคสที่แบบคุณยายฝากถือขวดอันนึงแล้วก็ทำเป็นก้มลงนะก้มลงผูกโบผูกอะไรไปเลย ปุ๊บสักพักคือแบบหลบมุมกล้องได้แล้วเดินออกไปบอกเออเดี๋ยวมานะแล้วก็ตำรวจก็มารวบคนคนนั้นซึ่งวงเล็บไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ pick up ได้จากหนังสือคือเหมือนอ่านแบบเคสกรณีคนอื่นๆนะเราก็มานึกถึงตัวเองว่าโอ้ เหล่านั้นนะคะต้องบอกว่าเฮ้ยอย่าไว้ใจใครแล้วก็สิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นนะคะแม้ว่าทุกท่านเนี่ยเมาส์กันได้นะว่าอ่านงานของ Malcolm Gladwell เนี่ยแล้วรู้สึกอย่างไรนะเดี๋ยวเราฉบับหน้าเราไปใหม่นะหนังสือเล่มใหม่ของ Infinity Books คือช่วงนี้ได้อ่านหนังสือบ่อยก็เลยจะมาเมาให้ทุกท่านได้ฟังเป็นระยะนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะเมื่อเราอ่านหนังสืออีกเล่มหนึ่งจบนะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ